สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 เกมที่ 10 ประจำวันเสาร์ที่ 22 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แพร่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะระยองไป 3-2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะอุดรธานี 2-1 ตราดก็เอาชนะชัยนาทไป 1-0 สุพรรณบุรีก็เอาชนะอุทัยธานีไป 1-0 ส่วนเกษตรศาสตร์วันนี้เสมอกับสมุทรปราการไป 0-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 เป็นอยุธยากับสุพรรณเก็บไปทีมละ 19 อันดับ 3 นครศรีมี 17 อันดับ 4 และก็ 5 เป็นคัสตอมยูไนเต็ดกับนครปฐมมีทีมละ 16 อันดับ 6 ถึงอันดับที่ 9 ครับแพร่เชียงใหม่ FC เชียงใหม่ยูไนเต็ดสมุทรปราการมีทีมละ 15 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 16ระนองมี 7 อันดับ 17 กระบี่มี 6 แล้วก็บ๊วยเป็นอุดรธานีที่มี 3 คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาก็จะมีอยุธยาเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ FC คัสตัมยูไนเต็ดพบกับทางกระบี่ นครศรีพบนครปฐมแล้วก็ราชประชาเปิดบ้านเจอระนอง